สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม FC Mobile กันอีกแล้วครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมาแนะนำเทคนิคลูกยิงเหนือชั้นนะครับยิงแบบชิปให้บอลเนี่ยย้อยเข้าก้นตะข่ายแบบสวยๆงามๆเอาไว้เล่นกับเพื่อนนะคุณผู้ชมนะเพื่อนคนไหนที่ชอบเอาประตูออกมาตัดบอลเนี่ยจัดได้เลยคุณผู้ชมครับเอาให้ว้าวไปเลยนะฮะจริงๆลูกชิปเนี่ยมันก็ทำไม่ได้ยากอะไรนะแค่กดปุ่มยิงแล้วก็ปัดขึ้นเท่านั้นเองแต่ว่ามันสำคัญตรงที่เราควรทำจังหวะไหนไม่ควรทำจังหวะไหนจังหวะที่ประตูออกมาเนี่ยควรยิงในระยะไหนอะไรประมาณนี้มากกว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายไปในคลิปเลยก็แล้วกันไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ
Okay.
<laughs> จริงๆมันก็ทำยากอยู่นะคุณผู้ชมนะจังหวะนี่คือต้องเป๊ะมากๆนะครับถ้าจะยิงให้เข้าแบบสวยๆนะฮะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปครับก็ขอฝากสปอนเซอร์ใจดีของผมไว้หน่อยร้าน PowerPay นะครับร้านนี้เติมถูกเติมง่ายเติมไวปลอดภัยไร้ refund 100% นะครับไม่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะเล่นเกม Free Fire Andon Arena Breakout ก็มีให้เติมจริงๆมีหลายเกมนะเอาเป็นว่าท่านผู้ชมเล่นเกมไหนก็ไปสนับสนุนสปอนเซอร์ของผมได้นะครับ3คำจำให้แม่นครับ PowerPay เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันหรือไม่ก็ add Line ไปได้เลยนะ @PowerPay นะครับผมเท่านั้นเองไปเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันดีกว่านะครับผมทุกคนมาครับผมเจอ
Okay.
rank 540,000นะฮะ rank เราเนี่ย 900,000นะเยอะกว่าเขานิดหน่อยตัวนักเตะก็พอๆกันนะครับ OVR ใกล้กันเลยแล้วแมนยูเจอแมนยูครับผมว่ากันด้วยลูกชิปเนี่ยทำไม่ยากครับคุณผู้ชมปุ่มยิงแล้วก็ปัดขึ้นเท่านั้นเองแต่สิ่งที่สำคัญที่ทุกคนควรนึกถึงไว้นะถ้าจะทำให้แบบยิงเข้าแบบสวยๆเนี่ยจังหวะนะครับต้องหลุดเดี่ยวครับคุณผู้ชมแล้วเขาต้องเอาประตูออกมานะถ้าเกิดว่าเขาไม่เอาประตูออกมาเนี่ยยิงยากนะครับยิงก็โดนปัดได้นะแล้วก็ระยะที่ประตูออกมาเนี่ยก็ควรที่จะยิงในระยะที่เหมาะสมอะคุณผู้ชมต้องกะเอานะทำบ่อยๆถึงจะรู้
Okay.
<laughs> ต้องทำบ่อยๆแต่ว่าตอนนี้ เอาก่อนเลยนะสันติส่งเข้าในไปเปเล่ฟึบอุ้ย มันยิงวืดเฉย มาแล้วโดนสวน โอเคตัดได้ครับ แล้วอยู่ที่ชัวเมนี่ เปเล่ไหลมาฝั่งขวา เอโตแม่งมาอยู่ขวาเฉย เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาแพ็กกันแน่นแบบเนี้ยยิงไม่ได้นะทุกคนชิปอะต้องปั่นแบบนี้แหละเห็นไหม มันต้องปั่นแบบนี้ถึงจะยิงเข้า <laughs> ถ้าเกิดว่าเขาแพ็กกันแน่นนะอยู่ข้างหลังครับทุกคนยิงชิปไปก็ต้องโดนปัดอยู่แล้วนะ ไม่ควรนะครับต้องหลุดเดี่ยวเท่านั้น ต้องหลุดเดี่ยวแล้วเขาเอาประตูออกมาด้วยถ้าเอาประตูออกมาเนี่ยยิงเข้าแบบสวยๆเลย ตามหาเม็ด2ต่อครับ เขาไม่ค่อยร้อยสูงนะหลังเขาถ้าเขากดบุกอ่ะจะร้อยสูงแต่ประตูแรกมาแล้วต่อไปง่ายๆแล้วผมว่าเนี่ยเห็นไหมดันสูงกันมาหมดเลยโอเค ไปไอตัววิ่ง วิ นิดเดียว ได้หลุดเลยนะจังหวะเนี้ย โดนโต้ครับ สวย โอ้อะไรอ่ะ สกัดไปก็เข้าไป โอ้เข้าทางเขาหมดทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ อย่างนี้เขาจะกลับไปเล่นแบบแพ็คแน่นเหมือนเดิมนะ เพราะว่าถึงกดบุกไปบุกก็ไม่ทำงานเพราะว่าไม่ได้ตาม ประตูมันเสมออยู่ ต้องทำให้เขากดบุกนะครับหลังเขาจะลอย แล้วบอกเลยว่าชิปนิ่มๆ เอโต้ไป ไป เอาก่อนอีก1 เมตรมาดี จัดให้2-1 นาทีที่34ครับแมนยูออกนำแมนยู <laughs> เนี่ยงงเนี่ย <laughs> แมนยูเจอแมนยูนะครับผมถ้าเขากดบุกผมบอกเลย ชิปรัวๆถ้าหลุดไปได้นะเอาง่ายๆถ้าหลุดไปได้ ถ้าไม่หลุดก็อดชิป มันจะได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละคลิปเนี้ยเขาวุด ไปครับฐานอยู่อีกเม็ดนึง โอชาไป สุเคอร์วิ่งแล้วสุเคอร์วิ่งแล้วอุ้ย ไปเอง ไปเอง อุ้ย น่าจะหมดเวลาก่อนว่าไม่ทันว่ะ โอเคหมดเวลาครับครึ่งแรก 2-1 ไม่งั้นไม่ได้ชิปสักลูก ถ้าเกิดว่าประตูเขาไม่ออกมานะชิปไปก็ติดนะทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราชิปใกล้ๆเนี่ย มันก็มีโอกาสโดนเซฟสูง จังหวะคือต้องเป๊ะมากอะถ้าเขาวิ่งออกมาเราต้องดู minimap เลย ประตูวิ่งออกมาปุ๊บเราเตรียมกดยิงไว้เลยกดยิงปุ๊บเราค่อยปัดขึ้นนะครับไม่ควรที่จะยิงเต็มหลอดนะถ้ายิงเต็มหลอดอาจจะข้ามคานได้ทุกคน
Okay.
ต้องยิงแบบกลางๆอ่ะ มาแล้วเราตัดได้แล้วหลังเขาลอยแบบนี้ เอา เอโต้หลุดไปดิ หลุดไปดิออกไหมเอาออกครับออกก็ชิปนิ่มนิ่มไหม นิ่มนิ่มไหมล่ะ เอโต้เอาให้ลูกนี้ <laughs> ชิปแบบนิ่มๆนะครับผมกิวเทียวประตูมาเอาแล้วภาพช้าแม่งมีแค่นี้ลูกชิปอะ แต่ภาพช้าแม่งไม่สวยเลยว่ะทุกคนภาพช้ามันจะตัดมาแค่นี้แหละลูกชิปอะไม่รู้เป็นอะไร ผมก็งงแม่งเหมือนกัน ลูกสวยๆแม่งไม่ตัดมาให้ดูเต็มๆเนาะ เอาแล้วหลังเขาลอยอีกแล้วหลังเขาลอยอีกแล้วทุกคน ปึ๊บเอาแล้วซูเคอร์หลุดอีกแล้วไงหลุดอีกแล้วไง ก็ออกมาแบบนี้ก็ชิปนิ่มๆเขาก้นตาข่ายไปดิ โอ้โหถึงกับปวดหัว <laughs> เดี๋ยวชิปอีกสักลูกหนึ่งเหมาะเลย มาตามหาเม็ด5ครับ 4-1 ครับตอนนี้ ยิงแบบขาดกระจุย ดักไว้ สักเม็ดดิสักเม็ดดิ ว้าอะไรของมันวะเนี่ย ชิบลามเอาเราโดนสวนแล้วครับ ตอกไม่ผ่านพี่หรอกไอ้น้อง เม็ดหนึ่ง ขวาลง ซ้ายลงไม่ใช่ขวาโอชา โอกชา ยังไง ปึงอ่ะ ยิงไม่เข้าเฉยโต้อะไรเนี่ยเราดักได้อีก อะไรอ่ะกดส่งไปแล้วอ่ะ มันไม่ยิงไม่ส่งเฉยอ๋อ ไม่ใช่โดนนะ <laughs> โอเคเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เกี่ยวไป กรรมการนี่พุ่งเป้ากรรมการนี่พุ่งเป้าโอ้ จบเกมครับผม4-1นี่กดไลค์ให้ด้วยเป็นไงเรากดไลค์เขาก่อนเขาถึงกดอ่ะ ก็ลอง dislike ไปดิเขาจะกดไลค์ให้ไหม <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะทุกคนนะเราต้องควรชิปประมาณแบบประตูออกมาปุ๊บเรากดค้างไว้เลยแล้วก็ค่อยดูในจังหวะที่เหมาะสมนะทำบ่อยๆเดี๋ยวก็รู้นะฮะสำหรับเทคนิคนี้นะครับผม โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะอยากดูเทคนิคอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย